เอาเลย เอาเฮนะคะเฮหนึ่งสองสามเฮ ห้ามกำมือนะคะเป็นห้ากับเจ็ดนะคะห้ากับเจ็ดเออห้ากับเจ็ดห้ามบังหน้าเพื่อนด้วยนะคะให้อยู่ระดับอกถึงหัวนมนะคะห้ามมาเลยถึงหน้านะคะหนึ่งเอาเป็นเฮนะคะหนึ่งสองสามเฮ เบย เอาเบยด้วยนะครับเบยหนึ่งสองสามเบย แสดงว่าอาหารที่ทานเข้าไปนี่ดีมาก ทุกคนเชื่อดิฉันหมดเลย อย่าเพิ่งเสร็จนะห้ามนะ เออเออเออ ใช่ถ่ายด้วย อย่าเพิ่งลุกนะครับ เงือบ เขาเรียกว่าหันหน้า งวบว่ะ โอ้ยคนที่ไหนได้สูงวบ ไม่หมด